วิธีเฮ็ดหมกหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้เนี่ย หมกหน่อไม้นะคะ ส่วนวัตถุดิบนั่นก็สิมีพวก กะทินะคะน้ำปลา ปลาร้า นะคะน้ำใบยะนางนะคะ แล้วก็ ชูรสนิดนึงนะคะชูรสอย่าเยอะนะคะ แล้วก็ เครื่องแกงในครูอ้วนสิ ใส่น้ำปั่นใส่กับ ข้าวสาร แล้วก็บักพริกแห้งนะคะแล้วก็ตะไคร้นะคะปั่นใส่กันแล้วก็เทลงนะคะเทลงเลยนะคะเทลงเลยนะคะ เทลงเสร็จแล้วเราก็คนค่ะคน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 มาคนเลย วัตถุดิบเขาใส่เบิดแล้วนะคะนี่ใส่ตามครูอ้วนสิบ่บอกนะคะว่าส่วนผสมเท่าใด ให้ฮู้แต่ว่าวิธีเฮ็ดจังไดแล้วก็หมูนะคะ หมูนี่ครูอ้วนสิใส่หมูสามชั้นแน่แล้วก็หมูเนื้อแน่นะคะเพราะว่าหมูสามชั้นมันก็บ่ยาก นี่ค่ะมันจะออกมาในแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คนค่ะคนแบบที่นี่ อันนี้ครูอ้วนใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยหมดแล้วเด้ค่ะมีแต่ซีมแล้วก็สินึ่ง ผู้บางคนว่าสิถามว่าเอ้าที่มันเป็นน้ำอยู่นี่มันสิบ่แหลวอีเละบ่บ่แหลวเด้อค่ะบ่เหลวเพราะว่า เฮามีข้าวเบื่อนะคะเขาเรียกข้าวเบื่อที่เฮาตำพร้อมกับไอ้ ตะไคร้กับพริกแห้งแล้วนะคะเทลงไปเพราะว่าตอนเฮาปั่นเฮาใส่ ข้าวสารนะคะข้าวสารแห้งๆนี่แหละค่ะปั่นเลยค่ะปั่นเลย ได้แล้วเอาลองชิมดูนะคะครูอ้วนใส่เบิดเลยได้ค่ะพวกน้ำปลาพวก ปลาร้า พวกใบยะนาง ใส่ละ อันนี้ใส่อีกนิดนึงค่ะ เผาสามชั้นนะคะ ใส่ครึ่งกิโล นะคะ สีแสบย่ามสีแสบบ่มา ถ้าเบิ่งกันค่ะมันสีแสบบ่ <laughs> สูตรครูอ้วนนะคะ ชิมดูแล้วเอากันเด้อค่ะมันค่อยสิพอดีกัน คันคนบ่เข้ากันมันสิบ่นัวมันสิบ่แซ่บหม่องนึงเข้มหม่องนึงจาง หม่องนึงจืดหม่องนึงเข้มนะคะโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะที่มันเป็นสีแดงๆเพราะว่าใส่แบบพริกแดงด้วยค่ะใช้พริกแห้งสีแดงๆ นะคะเรียบร้อย นะคะก็เอาใส่ อันนี้คือ ผักอีตูนะคะผักอีตูหรือใบแมงลักนะคะใส่ลงไปค่ะ ใส่แล้วก็คนคนคนดูค่ะ โอเคนะคะนี่คือการทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น สำหรับการห่อนะคะ ครูเอาตะไคร้ใส่นี่ก็ได้ค่ะคันผู้ใดมักเผ็ดเอาพริกสดใส่อีกก็ได้ค่ะเอาผักอีตูนะคะใครอยากหอมเลยนะก็เอาผักอีตูใส่ค่ะผักอีตูใส่เลย นะคะเสร็จแล้วก็เอาใส่ มัดได้แล้วค่ะได้แล้ว นี่คือการห่อหมกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะการเฮ็ดหน่อไม้หมกหรือหมกหน่อไม้ โอเคค่ะนี่ ห่อเลยค่ะบัดนี้ ห่อแล้วก็นำไปนึ่งนะคะนึ่งจนหมูสุกพุ่นละค่ะเพราะว่าเขาใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่หมูก็ใส่เข็มกัดเลยค่ะเข็มกัดแบบนี้เหมือนห่อหมกปลาธรรมดานั่นแหละค่ะ เรียบร้อยเอาเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งค่ะพี่น้องไปนึ่งเดี๋ยวทาเบิ่งกันว่ามันสุกมาแล้วมันสิเป็นแนวใดหน้าตาแบบใดเนาะค่ะนี่คือการนึ่งหมกหน่อไม้ครูอ้วนเฮ็ดบ่สวยดอกค่ะ ครูอ้วนหมกบ่ต้องสวยแต่ว่าขอให้อร่อยก็พอ ปิดไว้ต่อค่ะยังไม่สุกโอเคค่ะ ยังไม่สุกนึ่งต่อนะคะ นี่คือหน้าตาของหมกหน่อไม้ค่ะแซ่บ อร่อยมากนะคะลองทำดูค่ะ ถ้าใส่ เนื้อหมูนี่หรือว่า หมูสามชั้นนี่นะคะมันจะอร่อยนะคะมันจะทำให้รสชาติของหมกหน่อไม้อร่อย ลองทำดูนะคะ